งาน ICHIBAN KUJI มีข้อเสียด้วยเหรอ แล้วข้อเสียมันคืออะไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิว figure เนาะเราจะมาพูดถึงงาน ICHIBAN KUJI กัน งาน ICHIBAN KUJI ก็คือเป็นงานที่ ได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ detail ก็ดี ตัวละครก็เยอะ ออกมาหลายเรื่อง แล้วก็ออกมาไม่หยุดเลยนะครับ ซึ่งนักสะสมอย่างเราก็หมดตังค์กับงานนี้ไปค่อนข้างที่จะมากเช่นกัน สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่างาน ICHIBAN KUJI คืออะไร ถ้าให้สรุปคร่าวๆก็คือเป็นงานจับฉลาก จับใบจับฉลากขึ้นมา เพื่อดูว่าใบที่เราได้จะได้ของเป็นอะไรนะครับ ซึ่งแต่ละ ชุดก็จะมีตารางบอกอย่างชัดเจนนะครับ ว่ารางวัลอะไรได้ สินค้าอะไรแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ รางวัลก็จะเรียงเป็น A B C D นะครับ ระดับความยากเนาะ A ก็จะยากกว่าพวก D E F คนที่จับฉลากก็จะอยากได้รางวัลข้างบนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น โมเดลที่เราอยากได้กัน ซึ่งงาน ICHIBAN KUJI สำหรับผมว่าจะมีข้อเสียทั้งหมด 3 ข้อนะครับ ที่ผมคิดได้ ก็มาเริ่มกันเลยจากข้อแรกนะครับ ข้อแรกก็คือเรื่องของสเกล สเกลมีปัญหาอะไร สเกลงาน ICHIBAN KUJI ก็จะมีทั้ง 1:8 1:7 1:6 นะครับ ซึ่งปัญหาไม่ได้อยู่ที่สเกลที่แต่ละชุดไม่เท่ากันนะ สเกลอยู่ที่ ตัวละครที่สเกลค่อนข้างที่จะไม่ตรงตามมังงะนะครับ อย่างเช่นงานของดราก้อนบอลก็ได้ งานดราก้อนบอลที่เป็นชุดจับฉลากของภาคฟรีเซอร์นะครับ ก็จะมีทั้ง ตัวฟรีเซอร์แล้วก็ตัวพ่อของฟรีเซอร์ก็คือตัวคิงโค ซึ่งในมังงะส่วนสูงของพ่อลูกคู่นี้จะต่างกันค่อนข้างมากนะครับ แบบว่าคนหนึ่งอยู่ตรงเอวเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพองาน ICHIBAN KUJI มันทำออกมา ซึ่งก็ได้รับความนิยมที่แบบว่าเอ้ยมันมีตัวละครนี้ออกมาแล้ว แต่ว่า นั่นแหละสเกลมันเพี้ยน คือตัวของฟรีเซอร์ก็จะสูงเกือบเท่ากับตัวคิงโคเลย ก็ไม่ได้เกือบเท่าขนาดนั้น แต่แบบว่ามันควร ต่างกันมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ หรืออย่างตัวของเซลล์ที่ โดยปกติแล้วอ่ะร่าง ก่อนสมบูรณ์จะตัวสูงกว่าร่างสมบูรณ์นะครับ แต่ไปมากลายเป็นว่า ดันทำตัว ร่างสมบูรณ์สูงกว่า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาของงาน ICHIBAN KUJI นะครับ อย่างบางคนที่มีความสามารถในการ custom หรือว่า repaint อะไรเงี้ย ก็จะแก้สเกลเองแล้วก็ปั้นเองขึ้นมาลงสีใหม่ อ้อปัญหาอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงสีก็คือเรื่องสีเหมือนกัน บางทีสีมันค่อนข้าง บางงานก็ทำออกมาดีๆนะครับ บางงานก็ทำออกมาแบบ ค่อนข้างน่าผิดหวัง อันนี้ก็เป็นเรื่องของสเกลนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ การย้อมแมวนะครับ การย้อมแมวหมายถึงอะไร การย้อมแมวหมายถึงสมมติว่า ผมขอยกตัวอย่างเป็นตัวของทรังส์ร่างกล้ามนะครับ ซึ่งทำมาตอนแรกก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ ลายถัดมาที่ทำเป็นตัวโกคูร่างที่เข้าห้องกาลเวลาแล้วก็ลอง แปลงร่างเป็นร่างกล้ามนะครับ ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าบล็อกตัวของ ตัวทรังส์และโกคูมันเหมือนเอาตัวบล็อกเดียวกันมาทำนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวหน้าตัวละคร มันก็เลยทำให้นักสะสมบางคนมองว่าแบบที่จริงอ่ะปั้นใหม่หน่อยได้ไหม หรือว่า ทำให้ดูแตกต่างมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าสำหรับบางคนอ่ะเวลาสังเกตแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการ มันคือเอา บล็อกงานปั้นเดิมอ่ะมาทำใหม่ ซึ่งมันดูไม่ลงทุนเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของความ แพงนะครับ วงการนักสะสมนะครับ บางคนเขารอซื้อเป็นตัวละครนะ หมายถึงว่ารอซื้อ งานกล่องของงาน ICHIBAN KUJI บางคนที่จับฉลากได้ตัวที่ตัวเองไม่ต้องการเนี้ย บางทีเขาก็ไม่อยากเก็บก็เลยเอามาขายต่อนะครับ ซึ่งไอราคาตรงนี้แหละ มันค่อนข้างที่จะ เหวี่ยงไปตามความต้องการของตัวละคร อย่างเช่นบางตัวที่อยากได้กันมากๆ แล้วมันหาซื้อไม่ได้อย่างเงี้ย บางทีหน้าร้านก็จะโดนกวาดตัวไปจนหมดนะครับ จนเราต้องหาซื้อ เองโดยที่ไม่มีให้จับฉลาก อย่างบางตัวราคาขึ้นไป 4-5 พันก็คือเรื่องปกติ หรือบางตัวก็ขึ้นไปหลักหมื่น ซึ่งถ้าบางคนเห็นราคานี้แล้วแบบว่าสมมติว่าเราอยากได้ตัว จอมันบูตัวที่มันไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าราคาก็คือพุ่งไป 4,000 5,000 เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยมัน แพงขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าเรื่องราคาอันนี้ยังสมเหตุสมผลในเรื่องของความต้องการของแต่ละคนด้วย เพราะว่า งาน ICHIBAN KUJI มันไม่ได้มีเยอะขนาดที่แบบว่า มีให้ซื้อทั่วๆไปนะครับ ฉะนั้นคนที่ซื้องาน ICHIBAN KUJI ก็จะเจ็บตัวกันค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับ แต่สำหรับบางคนแล้วก็ยอมเจ็บตัวครับเพื่อของที่เราอยากได้กันเนาะ อันนี้ก็เป็นสรุป 3 ข้อคร่าวๆนะครับ ของงาน ICHIBAN KUJI ที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียของ งานนี้ ข้อเสีย3อันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่อะไรมากนะครับ แต่ว่าผมว่าแบบถ้า 3 ข้อเนี้ยมันได้รับการแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆงานนี้จะน่าสนใจมากกว่านี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม มาดูกันว่าเราจะมารีวิวหรือว่าพูดคุยอะไรกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ